สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาสนามบินค่ะ <laughs> อยู่กับน้องใบหม่อน
ไม่จะผิดไปแล้ว
พี่น้ำทิพย์ไปแล้ว พี่น้ำทิพย์เข้าไปข้างในแล้ว น้องใบหม่อนบอกพี่น้ำทิพย์เข้าไปข้างในแล้วอ่า
ไปกินอาหาร
พี่น้ำทิพย์ เช็คอินเข้าไปข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ที่เนี้ย มากับน้องใบหม่อนค่ะ วันนี้พามาเที่ยวสนามบินนะคะ
อย่า ต้องเดินแบบหนู
เหรอ เดินอย่างนี้เหรอ
อย่าห้ามเดินเส้น
อ่ะ สนามบินขอนแก่นค่ะ อย่าไปใกล้แอร์เด้อ ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศโดยรอบสนามบิน ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ เดี๋ยวยายถ่ายยังไม่เสร็จ ยังไม่ครบเวลา เดี๋ยวยายเดินไปรอบนี้ก่อน เนี่ยสนามบินขอนแก่นนะคะ กว้างใหญ่มากเลยนะคะ
แล้ว
เออ ที่นั่งก็เยอะ เห็นไหม ที่นั่งเยอะแยะเลย
ไปนั่งตรงนู้น
เออเธออยากนั่งตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่ได้
เก้าอี้สวยใช่ไหม ก็น้องใบหม่อน น้องใบหม่อนอยากนั่งเก้าอี้สวย ค่อยๆดึงออกมา ค่อยๆดึงออกมา นี่มามามานั่งนี่ เดี๋ยวยายดึงให้ ดึงได้แล้วใช่ไหม นางอยากนั่งเก้าอี้สวยๆอ่ะ <laughs> นางบอกนั่งนี่นั่งนี่
ยายนั่ง
นางอยากนั่งเก้าอี้สวยๆ นางเลยชวนมานั่งค่ะ
ยายนั่ง
โอ้ยยายถ่ายคลิปอยู่ยายไม่นั่งหรอก <laughs> น้องใบหม่อน ชวนน้องใบหม่อนมานั่งเลยนะคะ นี่ค่ะน้องใบหม่อนนั่งแล้ว นางอยากนั่งที่สวยๆบอก สวยไหม อืม ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะ
เอามาหมาลก
เหรอ เหรอ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
มันล็อกเหรอ